สวัสดีครับ ในตอนนี้เราจะมาคุยกันถึงหลักการสำคัญสำคัญในการลงทุนหุ้นกันนะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้สามารถควบคุมความเสี่ยงได้ และก็ยังสร้างการเติบโตได้อย่างมั่นคงไปพร้อม ๆ กัน มีหลายคนเลยนะครับที่มองว่าการเล่นหุ้นเนี่ยมันก็เหมือนการซื้อลอตเตอรี่ แต่จริง ๆ แล้วนะครับการลงทุนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันต้องมีกลยุทธ์ไม่ใช่พึ่งดวงอย่างเดียวเลย ถ้าเรามองว่ามันคือการเสี่ยงโชคล้วนๆเนี่ยโอ้โห อาจจะพลาดท่าครั้งใหญ่ได้ง่าย ๆ เลยครับ ทีนี้มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาใช่ไหมครับว่า แล้วเราจะลงทุนอย่างมั่นใจได้ยังไงล่ะ โดยที่ไม่ต้องมานั่งกังวลกับตลาดที่มันผันผวนอยู่ตลอดเวลา เราจะรับมือกับความเสี่ยงที่มันมาคู่กันกับการลงทุนแบบนี้ได้ยังไง จากการรวบรวมข้อมูลและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ เราสรุปออกมาได้เป็น สาม หลักการทองคำเลย ที่จะช่วยให้เรารับมือกับความเสี่ยงในตลาดได้ดีขึ้น หลักการแรกก็คือ concentrated investing หรือการลงทุนแบบเน้นๆ สอง คือการถือยาวๆ หรือ long term holding และสุดท้ายคือการสร้างพอร์ตที่เหมาะกับเราจริง ๆ ครับ โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่หลักการข้อแรกกันเลย ซึ่งผมบอกเลยว่าตอนแรกที่ได้ยินเนี่ย หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันขัดขัดกับที่เคยได้ยินมาหรือเปล่า นั่นก็คือการลงทุนแบบเน้นหนัก หรือที่เขาเรียกกันว่า concentrated investing ครับ กลยุทธ์นี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นแนวทางแบบน้อยแต่มากก็ได้เลยครับ คือความเสี่ยงมันสูงนะ แต่ผลตอบแทนที่คาดหวังได้มันก็สูงตามไปด้วย หลักการก็คือเราจะเลือกหุ้นดีๆ แค่ไม่กี่ตัว แล้วก็ทุ่มลงทุนไปตรงนั้นเลย เพื่อไม่ให้ผลตอบแทนที่ควรจะได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมันถูกกระจายจนเจือจางไป พูดง่ายๆ ก็คือเราเน้นที่คุณภาพไม่ใช่ปริมาณนั่นเองครับ แล้วต้องลงทุนกี่ตัวล่ะ ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เขาก็แนะนำกันนะครับว่าถ้าจะใช้กลยุทธ์นี้ให้มันได้ผลจริงๆ เนี่ย ให้เลือกหุ้นคุณภาพดี แบบคัดมาเน้นๆเลยนะ แล้วก็โฟกัสไปแค่ ห้าถึงสิบ ตัวก็พอแล้วครับ เอาละครับ ไปต่อกันที่หลักการข้อที่ สอง ข้อนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นยาแก้แพ้ชั้นดีเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบตื่นตระหนกกับตลาดขาลงในระยะสั้นๆ นั่นก็คือพลังของการถือครองในระยะยาวครับ หลักการนี้ง่ายมากครับ ก็คือการซื้อหุ้นดีๆ แล้วก็ถือมันไว้นานๆ โดยทั่วไปก็คือ ห้า ปีขึ้นไปเลย โดยที่เราจะไม่ไปหวั่นไหวกับความผันผวนของตลาดในแต่ละวัน หัวใจสำคัญของมันก็คือการให้เวลาการลงทุนของเรา ได้เติบโตอย่างเต็มที่นั่นเองครับ มีคำพูดหนึ่งที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับ ในระยะสั้นตลาดคือเครื่องลงคะแนนเสียง แต่ในระยะยาวตลาดคือเครื่องชั่งน้ำหนัก มันหมายความว่าอะไร ก็คือว่าในช่วงสั้นๆ เนี่ยราคาหุ้นมันอาจจะวิ่งขึ้น วิ่งลงตามกระแสตามความนิยม เหมือนการโหวตนี่แหละครับ แต่สุดท้ายแล้วพอเวลาผ่านไปนานๆ มูลค่าที่แท้จริงของบริษัทต่างหากที่จะเป็นตัวตัดสินว่าราคาหุ้นควรจะอยู่ตรงไหน เหมือนการชั่งน้ำหนักนั่นเองครับ แล้วพลังของการลงทุนระยะยาวที่ว่าเนี่ยมันทรงพลังขนาดไหนกัน ลองมาดูตัวอย่างกันชัดๆ เลยดีกว่าครับ กับพลังของสิ่งที่เรียกว่าผลตอบแทนทบต้นหรือ compounding effect สมมติว่าเราเริ่มด้วยเงินลงทุน หนึ่งแสน ดอลลาร์ แล้วได้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดูตารางนี้สิครับ จะเห็นเลยว่ามูลค่ามันไม่ได้แค่บวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นะ แต่มันเติบโตแบบก้าวกระโดดเลย จากเงินแสนดอลลาร์ในวันแรก ผ่านไปแค่ สิบ ปี กลายเป็น หกแสนกว่า พอครบ ยี่สิบ ปี พุ่งไปเกือบ สี่ ล้านดอลลาร์ แล้วพอครบ สามสิบ ปีล่ะครับ ตัวเลขที่เห็นนี่แหละครับ คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดเลย ถึงศักยภาพที่มันน่าทึ่งมากๆ ของการสร้างความมั่งคั่ง จากเงินเริ่มต้นแค่ หนึ่งแสนกลายเป็นเกือบ ยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์ใน สามสิบ ปี ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ เพราะเรามีความอดทนและก็ลงทุนได้ถูกที่ถูกทาง ผลลัพธ์ที่ได้มันก็มหัศจรรย์แบบนี้แหละครับ แน่นอนครับว่าทั้งสองหลักการที่เราคุยกันมาเนี่ย มันจะ work ได้ดีที่สุดก็ต่อเมื่อเราเอาไปปรับใช้กับพอร์ตการลงทุนที่ใช่สำหรับตัวเราจริง ๆ ซึ่งก็นำเรามาสู่หลักการข้อสุดท้ายข้อที่ สาม ครับ หลักการสุดท้ายนี้นะ มันจะเปลี่ยนโฟกัสจากกฎตายตัวที่ใช้กับทุกคน มาการมองที่ตัวเองครับ เพราะมันไม่มีพอร์ตการลงทุนแบบ one size fits all ที่จะเหมาะกับทุกคนได้หรอกครับ กลยุทธ์ที่ดีที่สุดก็คือกลยุทธ์ที่มันเป็นของเราเอง ที่ออกแบบมาเพื่อเราโดยเฉพาะ แล้วเราจะสร้างพอร์ตที่ว่านี้ยังไง มันก็เริ่มจากการถามคำถามสำคัญสำคัญกับตัวเองนี่แหละครับ อย่างแรกเลย รู้จักตัวเอง เราต้องรู้ก่อนว่า เรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน เป้าหมายทางการเงินของเราคืออะไร พอรู้แล้วก็มากำหนดสัดส่วนการลงทุนที่เหมาะสม จากนั้นก็เลือกลงทุนในสิ่งที่เรารู้จัก เลือกบริษัทที่เราเข้าใจโมเดลธุรกิจของเขาจริง ๆ และสุดท้ายที่สำคัญมาก ก็คือเน้นที่คุณภาพครับ เลือกบริษัทที่แข็งแกร่งจริง ๆ ในตลาด ท้ายที่สุดแล้วนะครับ การควบคุมความเสี่ยงเนี่ย มันไม่ใช่การพยายามกำจัดความเสี่ยงให้เป็นศูนย์นะครับ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ แต่มันคือการบริหารจัดการความเสี่ยงต่างหากด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและมองไปข้างหน้าในระยะยาว เพราะว่าการเติบโตที่ยั่งยืนจริง ๆ มันต้องอาศัยทั้งการวิเคราะห์ เวลาและกลยุทธ์ที่ดีครับ และทั้งหมดนี้ก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าสนใจให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับ การที่เราได้ลองทบทวนหลักการเหล่านี้ มันอาจจะช่วยให้เราเจอเส้นทางของตัวเอง ที่จะทำให้เราเป็นนักลงทุนที่ทั้งมั่นใจ และมีกลยุทธ์มากขึ้น และลองถามตัวเองดูสิครับว่า เราเป็นนักลงทุนแบบไหนกันแน่
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ